ทิ้งลงไปทิ้งลงไปเลย ทิ้งข้างนอกเลยนะ ทิ้งข้างนอกเลยนะ
โยนไกลๆเลย
อ่ะโยนไกลๆเลย อ่ะ โยนอึ๊บอึ๊บเด้อให้มันไปเลย อย่า ใกล้มันนะเดี๋ยวมันแตก ถอยออกมาถอยออกมาเดี๋ยวมันแตก ปิดประตูเหรอคะ โอเค โอ้โห
ไหนแตกแล้ว
อ๋อ
มันแตกเก่งมาก
มันแตกป้องไหม โอ้เก่งมากใครทำอ่ะลูก
ลูกเก่งมากลูกเก่งมากลูกมันจะได้
อ๋อ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ลูกผมไปย่างน้ำแล้ว
ฮะ
ลูกผมไปย่างน้ำแล้ว
ผมไปเล่นน้ำแล้วเหรอเนี่ยยายดูสิ เฮ้ยจริงๆด้วยอ่ะ เฮ้ยแล้วโดนแดดแล้วก็แตกอีกลูกโป่งอ่ะ โอ
แต่ลูกผมไปจ้ะ
้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วดูสิดูสิวิ่งไปเลยอ่ะ โอ้ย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 ร้อนเอ้ย
ไม่ทำดีกว่า
ไม่ไปหรอกไม่ไปหรอก ยายกลัวมันแตกอีก ไม่
ค่อยมาสิ
ฮะ
แล้วค่อยมา
ค่อยๆมา โอ้ย วันนี้ใครทำผมให้หนูเหรอ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไหนไหน
ไหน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  ไหนดูชี้ ไหนดูชี้
นู่น
นู่
นู่นนี่
น นู่น นู่น ไหนล่ะลูก โอ้ยเจอไหมระวังระวังระวัง ฮะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มาแล้วใช้ทางนี้นู่น
เหรอ
ออกมาไกลๆบอกมาไกล
เหรอ
ๆพอเราไปตามลูกปุ๊บปะ
มัน เว้ยเว้ยไปทำที่ไหนกัน <laughs> เอาใครเอาขึ้นมาล่ะลูก ซอมบี้เหรอ
เดี๋ยวเขาไม่อยากเอาแค่มันกัด
เหรอคะ
แต่เลดี้มันขัด
โอ้โห
นี่ไง
โอ้อย่านะอย่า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 โอ้ยจับ
นี่ไง
<laughs> น่ารักฉุดฉุดอ่ะ
เนี่ย บ้าน ฮะทิชชู่
ทิชชู่ทิชชู่เช็ดเช็ดแล้วไม่ยอมทิ้งเลยเห็นไหมใครอ่ะ ใครเป็นคนทิ้งคะ ใครเป็นคนทิ้งคะ
เพจ
เพจ เพจอีกแล้ว ไปไหนล่ะ
ตกแล้ว
เอ้าตกอีกแล้วเหรอ
ค่อยขึ้นมานะ
นู่นอยู่หน้าบ้านอีกลูกหนึ่งนู่นอยู่ไกลๆนู่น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 
อย่ามัน ว่า
หนูเห็นไหมสีชมพูอยู่หน้าบ้านอยู่ประตูนู่นนะ หนูเห็นยัง
พี่บอลไปเอาไปดูดิไปดูเราอย่าไปเอาไหม
โอ้ยไปไม่ได้หรอกไปไม่ได้ ไปไม่ได้ค่ะปิดมาจะบุกจะแบน
ว้ายมันจะไปตั้งลูกโป่งปะ ไปรับลูกโป่ง ตัง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยได้ไหมได้ไหมลูกไม่ผมสวยอย่างนี้ใครทำให้เนี่ยลูก ใครทำให้ลูก
แม่ทำ
โอ้ยแม่ทำให้
อาจารย์บทที่ บทกันเดินโทรศัพท์ให้หนูหน่อย
เอามันนี่แบตหมด อ๋อ แม่ให้ลงมาชาร์จ ใช่ไหม แม่ให้ลงมาชาร์จ
อะไรอ่ะ
อ๋อ นี่ตัวเป็ดค่ะ
ไม่ใช่ของเขาเลย
มีสองตัว หนูเอามาเลย มันมีสองตัว เออ นี่ไง อันนี้ตัวบีบใช่ไหม บีบตาโต
ดูดิผมดู นี่ไง และ อาจารย์ยอมมากินตา
กินตาเหรอ ไม่ได้ นอกจากตาปลาทูห้ามกิน